ตอนแรกอ่ะโดนนำก่อนนั้นท่าเรือแล้วก็ค่อยๆยิงคืนทีลูกทีลูกสองลูก
อ่า
ธีรศักดิ์เผยพิมาย6นัด5ประตูบาลอสทาเดลี่
ต้องยอมรับ
แต่
7นัด5ประตูกับ5แอสซิสต์
ธีรศักดิ์เนี่ย5ประตูนะมาจากการเป็นตัวสำรองทุกเกมนะ
โอ้โหนะ
นี่คือ super sub ตัวจริงนะ
อืมใช่
เท่ากับว่ามี3คนนี้มีส่วนร่วม23ประตู
<laughs>
จาก23ลูกที่ทีมยิงได้
ก็
ก็ทั้งหมดเลย
บ้าไปแล้ว
ยิงรวมกัน17ลูกอ่ะ
ใช่ถ้าท่าเรืออยากจะมาลุ้นแชมป์อ่ะไอเกมอย่างเงี้ยต้อง
อืมต้องผ่าน
ใช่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 
ชนะ
ใช่
ตอนเนี้ยโกยแต้มได้
ไปให้สุด
ต้องโกย
ใช่
recap ไทยลีกกันหน่อยสัปดาห์ที่7ผ่านไปคู่แรกพี่บอลพี่จุนจ๋า
โอ้โห
อือฮึ
มียิงกัน6ประตู อุทัยธานีฟอเรสต์เขาใช้ชื่อนี้ป่าวะ
มันจะโอ้โห
ใช่ <laughs> เขาย้ายมาเปลี่ยนเลย
อ๋อเราเปลี่ยนแล้ว
โอ้โห เปลี่ยนมานานมาก
โอ้โหเป็น
เอาแล้วยังคุ้นชินอยู่
แล้ว โอ้โห
โคตรชอบเลยสมัยก่อนอุทัยธานีฟอเรส
อืมใช่ใช่ชื่อเพราะมาก
อุทัยแพ้การท่าเรือ 1-5 นำก่อนด้วย
คือ ตอนแรกอ่ะโดนนำก่อนนั้นท่าเรือแล้วก็ค่อยๆยิงคืนทีลูกทีลูกสองลูกคือต้องยอมรับว่าท่าเรือคือก่อนหน้านี้การเยือนไม่ดีชนะเกมเดียวคือชนะเมืองทอง
อ่า อืม
จ้ะ
แล้วก็เจอน้องใหม่ยังไม่ชนะนะเสมอนครปฐมแพ้ตราดเกมนี้เลยเป็นเกมที่หลายคนบอกว่าถ้าท่าเรืออยากจะมาลุ้นแชมป์อ่ะไอเกมอย่างเงี้ยต้อง
อืมแพ้ตราดมา ครับ ใช่ครับ อืมต้องผ่าน
ใช่ใช่ใช่
ชนะ
ใช่ครับ
จำเป็น
ต้องชนะ
แล้วเขาก็กลับมาได้จริงนะ
อืม
โดนนำก่อนแล้วก็เป็นแฮมิลตันโซเลส2ประตูนะ
ใช่
ใช่ครับ
ชิมูระบดินแล้วก็ธีรศักดิ์อีกคนละเม็ดก็แซงชนะไป 5-1 ตอนนี้ก็ขึ้นนำจากฝูงแบบสบายๆเลยหล่อเท่เหล่ท่อเลยตอนนี้นะแล้วก็2นัดหลังสุดยิงไป11ประตู
ใช่ ถูกต้อง
แฮมิลตันโซเลส7นัด7ประตู1แอสซิสต์พี่จุนมองแฮมิลตันว่าปรับตัวได้
แนวรุก ครับ
100% อย่างพี่ตอนนี้
ช่วงทีมต้องเล่นลูกกลางอากาศเยอะเพราะฝนตก
อ่า
อ้าวจริงว่ะ
จริงๆนะแล้วเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่า
ใช่ใช่ใช่
balance ตัวดีเมื่อไหร่อยู่ในกรอบสังเกตดูลูกเขายิงแต่ละลูกอะไม่ panic เลยดูลูกที่
นิ่งเลยนะ
เนอะ
รู้เมื่อกี้เนี้ย
จริงจริง
balance ตัวแววตาเขามองเกมป้องกันอ่ะมันเขามองสูงกว่า
ง่ายง่าย อ่
คือมุม
เอามาถึงว่า
า
องศา
vision
ได้ถูกใช่ใช้คำนี้
การมอง
190อ่ะ
ใช่ใช่จังหวะการยืนตำแหน่งอะไรเงี้ยเขาจะได้เปรียบนะเรื่องนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่คนไทยเราไม่ค่อยมีอย่างนี้
อาจจะอย่างพี่จุนว่านะด้วยส่วนสูงก็ดีด้วย
อ่า จริงๆ vision ใช่ครับ
vision การมองเกม
ใช่ครับ
นะก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย6นัด5ประตูบาลอสทาเดลี่ที่เงียบไปแล้วก่อนหน้านี้นะ
ต้องยอมรับ
แต่
7นัด5ประตูกับ5แอสซิสต์
ธีรศักดิ์เนี่ย5ประตูนะมาจากการเป็นตัวสำรองทุกเกมนะ
โอ้โหนะ
นี่คือ super sub ตัวจริงนะ ส่วนไอ้ทาเดลี่เนี่ย เกมนี้แม่ยิงแต่มี2 assist
อืมใช่
เท่ากับว่ามี3คนนี้มีส่วนร่วม23ประตูจาก23ลูกที่ทีมยิงได้
ก็
ก็ทั้งหมดเลย
บ้าไปแล้ว
ยิงรวมกัน17ลูกอ่ะแต่ว่าถ้าส่วนร่วมก็คือ23ประตูของท่าเรือเนี่ย
ใช่17 ลูก
มีส่วนทั้งหมด
3คนนี้มีส่วนทั้งหมด
ทั้งหมดทุกครั้งที่มีประตู
เพราะนั้น ตรงนี้พี่จุนมองว่ามันเกิดจาก การฝึกซ้อมที่เข้มข้นหรือว่าความเข้าอกเข้าใจหรือยังไงพี่จุดเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ดีอย่างนี้นะ
พี่มองว่า
ต่างคนต่างเล่นอ่ะ
สไตล์การเล่นของท่าเรือแหละทำให้3คนเนี่ยมีบทบาทการเปลี่ยนจังหวะเกมใช่พอสถานการณ์ที่ต้องการเอาปกรณ์ลงไปบอล
อ๋อ แท็กติกใช่ไหม
อ่าใช่
เปิดได้อีกอะไรเงี้ย
มีบดินทร์ข้างๆอีกนะ
ใช่ใช่
มีเต๋าจินโญ่ลงไปอีกไอคนหนึ่งช่วยได้นี่พี่มองว่าแท็กติกเนี่ยมันเหมาะกับสไตล์ใน
อ่า
squad ทีมที่มีณเวลานี้
อื
แต่ในมุมก่อนว่าหลังฝนตกเนี่ยเอ้ยสไตล์การเล่นท่าเรือเปลี่ยนไปไหม
ม
อืม
อีกทีหนึ่งมันก็ไม่ผิด
หรือว่าอย่างนี้ไหมพี่จุดนะถ้ามองในมุมแฟนท่าเรือนะอันนี้ไม่รู้เจ๊เสนอ
อ่าฮะ ครับ
ก็ไม่ต้องไปเคาะสวยงามแล้ว
ใช่บอลไดเรกไปหน้าเก็บได้
ไม่ต้องไป direct ไปเลยก็ในเมื่อ direct แล้วได้ผลน่ะ
อืม
สนามแห้งสนามเปียกกูได้แบบเนี้ย
ใช่
หรือว่าสุดท้าย
ก็ถูกก็ถูก
กูไม่สวยไหมพอสนามแห้งกลับไปเคาะติกิตาก้าแล้วเดี๋ยวเละอีก
ไม่หรอกที่ ในบ้านได้เปรียบเพราะทรงในบ้านเพราะสนามพื้นที่ที่พี่เคยพูดตลอดสนามมันความคุ้นชินการเปิดบอลเข้าไปแล้วมันกดดันบอลลอยกลางอากาศแฟนบอลพร้อมโอ้โหกดดันเกมรับตายเลย
ความคุ้นชินอ่ะความคุ้นชินเขาเยอะ อืม
สมาธินะ
ใช่ใช่สมาธิในเกมรับของคู่ต่อสู้สำคัญ
สำคัญสำคัญ สำคัญนะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งคือถ้าเธอไม่มีเกมกลางสัปดาห์
FC
ก็เขาไม่เล่นไงมันเนี่ยนี่คือข้อได้เปรียบจริงๆนะ
อ่า
ครับ
อืม
ที่ท่าเรือต้องมองว่าโอเคเสียโอกาสในการไปเพย์ออฟไปเพราะว่าแพ้
อืมอืมอืม
อืม
แต่ข้อสำคัญคือทีมอย่างบุรีรัมย์
อืม
ทีมอย่าง BG
แบงคอก
อ่าใช่
ทีมอย่างแบงคอกเขาเล่น
บียู
ต้องเล่น
กันทีๆถ้าตอนนี้โกยแต้มได้
ใช่ ไปให้สุด
ต้องโกย
ใช่
อืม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 
ต้องโกยจริง
เอ๊ะ
เหมือนสเปอร์ไหม
ได้ด้วยยืนระยะได้
ๆมันอยู่
เออ
หรือเปล่านะ
ที่เลขสองคือตอนนี้
อืม
เออเออ
สิ่งที่ท่าเรือไม่เคยทำมาก็คือไอการ ไม่เปลี่ยนตัวต่างชาติเท่าไหร่
อืมอ่า
ซึ่งเขาทำแล้ว
อืม
ใช่
และก็ค่อยๆทยอยเอาผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้งานออกไป
อืม
อืม
สควอตทีมไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิม
อืม
อืม
การเปลี่ยนทีมไม่เยอะตอนนี้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันอยู่อย่างเดียวคือการยืนระยะ
อืม อ่าเอ๊ะประตูท่าเรือป่ะที่ติดทีมชาติล่าสุด
ใช่ใช่
ก็ ติดทีมชาติคือทางสุเมธี
อืม
อ่าใช่ไหมของท่าเรือป่ะ
โก้โชโก้
คือเราคุยตั้งแต่วีคที่แล้วแล้วว่าที่น้องติดเพราะว่าบาร์ดี้โค้ชประตูทีมชาติเนี่ยเคยเห็นน้องในเกมกับเลสเตอร์
อืมอืม อ๋อ
คือเขา ไป
ตามดู
ดู
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
มาตลอดอยู่แล้ว
เครื่องที่นู่นแล้วเห็น
อุ่นเครื่องปิดอ่ะ
อืมอืม
ว่าสู้กับฝรั่งอันเนี้ยที่เขาบอกมานะ
อืม
เราไปเล่นกับยุโรปเราต้องเอาคนที่สู้กับฝรั่งได้และน้องเนี่ยเล่นที่เยอรมันมาก่อน
อ่า อ่า อ่าด้วยรูปร่างด้วยสปริงข้อ่เท้าด้วยอะไรก็แล้วแต่
ใช ก็เลยอ่ะเอามาลองดูโอเคมันอาจจะมีดราม่าที่แบบเขาเพิ่งลงเอง
อืม
อืม
ก็เนี่ยมีคอมเมนต์ถามมาบอกว่าแล้วทำไมไม่เรียกกิติพันธ์หรือพิสารหรืออะไรที่ฟอร์มดีกว่า
คือผมอันเ
ตีอ่ะ
เล่นมานานกว่า
นี้ยผมไม่ก้าวล่วงแล้วกันเพราะผมไม่รู้
อ่า อ่า
อืม
แต่โค้ช
ที่เขาชี้แจงคุณมาใช่ไหม
เขาก็คงมีประมาณนี้แหละเอาอย่างนี้แล้วกันคือเราไม่ก้าวล่วงมาทำไมคนนู้นไม่ติดคนนี้ไม่ติดแล้วกันเนาะ
อืม อืมอืม
อืม
อ่าอ่าอ่า เออก็จริงๆสุเมธีนี่ใช้เท้าดีป่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
บิวอัพดีป่ะ
ก็ดีกว่าโกมึงอะ
ไม่โกยุคนี้เขาไม่เน้นเซฟ
เน้นใจเท้าเหรอ
เขาเน้นใช้เท้าต้องบิวอัพเกมบิวอัพเนี่ยเรื่องใหญ่เสียประตูนี่เรื่องเล็กทีมกูโดนทุกนัดอ่ะ
เออ เออ เออ
ลูกใกล้ๆตัวเนี่ยมึงใช้ตีนเตะก็ได้มึงก็ต้องพุ่งให้บอลมันลอดแขนเข้าไปแล้วก็ใช้เท้าดี
เออ เออ
เอาน่ะชนะน่ะแหม
เดี๋ยวจะใช้เท้าหน้า
เออ
เออ
มึง
เออ
จริงๆมันไม่ควรชนะนะพี่
เออชนะน่ะพี่เชียร์อยู่เชียร์อยู่เชียร์
ไม่ควรชนะจริงๆนะ
แหม
อยู่ชนะน่ะ
เฮ้ย
สองคนเข้าชนะเรื่องนี้นะ ตะกี้ยังเห็นใจกันอยู่เลยนะ
<laughs>